อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงของ Blues Today ครับที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับก็แน่นอนฮะเรื่องราวของทั้งจอห์นดูรันอเลฮันโดกานาโชรวมไปถึงมาติสเตลเนี่ยเดี๋ยวมีอัปเดตล่าสุดมาให้ครับก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจครับอยากจะได้ยาสีฟันนะครับแนะนำเลยครับตัวนี้ดีมากครับยาสีฟัน Masterpiece Toothpaste ครับฟันขาวสะอาดนะครับแล้วก็ลมหายใจหอมสดชื่นใครสนใจอยากจะสั่งซื้อครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ แอท พี เอ แอล เอ็ม ห้าสิบห้า นะครับใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะฮะสำหรับ Masterpiece Toothpaste นะครับแต่ก่อนไปพูดถึงเรื่องราวของเชลซีนะครับไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพอดีผมบรรยายเกมคู่ พี เอส วี กับลิเวอร์พูลแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ารอบไปแล้วก็มีการ rotation ผู้เล่นแพ้กับ พี เอส วี ไปสามประตูต่อสองนะครับซึ่งมันเป็นนัดสุดท้ายครับลงเตะกันโอ้โหเพียบเลยนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเกม หลายคู่ก็มีพลิกล็อกหลายทีมก็มาตกรอบในนัดสุดท้ายส่วนทีมที่พลิก เข้ารอบในนัดสุดท้ายก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากเอาชนะคลับบูชได้ สามหนึ่ง แปดทีมที่เข้าแบบอัตโนมัติเลยนะครับก็จะมีลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาอาร์เซนอลอินเตอร์มิลานแอตเลติโกมาดริดเลเวอร์คูเซ่นลีลแล้วก็แอสตันวิลล่านี่คือแปดทีมที่เป็นแปดทีมวางนะครับวิลล่านี่นัดสุดท้ายเอาชนะเซลติกได้ สี่สอง ส่วนอันดับเก้าจนถึงยี่สิบสี่เนี่ยต้องไปเพลย์ออฟนะครับก็มีแอตแลนตาดอร์ทมุนด์มาดริดบาเยิร์นมิลาน พี เอส วี เปแอสเชเบนฟิก้าโมนาโกแบรสเฟยนอร์ดยูเวนตุสเซลติกแมนซิตี้ลิสบอนแล้วก็คลับบูชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนซิตี้มีโอกาสเพลย์ออฟอาจจะได้ลุ้นเจอกับพวกทางเรอัลมาดริดนะครับหรืออาจจะเป็นทีมอย่างเอซีมิลานนะฮะอาจจะต้องเจอทีมใหญ่นะฮะก็เดี๋ยวรอดูครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะอาจจะต้องเจอไม่มาดริดก็ไบเยิร์นมิวนิกนะฮะสำหรับการเพลย์ออฟของ ยู ซี แอล นะครับ อ่ะส่วนเรื่องของเชลซีบ้างดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่ Daily Mail รายงานครับบอกว่าเชลซีเนี่ยกลับมาเจรจากับไบเยิร์นมิวนิกอีกครั้งครับเพื่อที่จะคว้าตัวมาติสเตลครับหลังจากกองหน้าวัยสิบเก้าปีเนี่ยได้มีการประกาศว่าเจ้าตัวพร้อมย้ายทีมครับขณะนี้เนี่ยได้รับข้อเสนอทั้งหมดเจ็ดฉบับบนโต๊ะเจรจาครับรวมถึงสโมสรอื่นใน Premier League ที่ให้ความสนใจ ส่วนบิลเนี่ยก็รายงานบอกว่ามาติสเตลเนี่ยยืนยันอย่างชัดเจนว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่เลือกย้ายไปเชลซีนะครับเนื่องจากการแข่งขันในทีมค่อนข้างสูงตัวนักเตะเองต้องการเวลาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ส่วนฝั่งของแมตต์ลอครับอันนี้ก็สื่อเชื่อถือได้ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ตรวจสอบสถานการณ์ของมาติสเตลครับหลังจากได้แสดงความสนใจในตัวของเจมี่ไบโนกิเทนและอเดฮโดกานาโชก่อนหน้านั้นอย่างไรก็ตามครับยังไม่ชัดเจนว่าเชลซีจะผลักดันความสนใจในตัวของเตลด้วยการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูครับผมว่าดีลของมาติสเตลเนี่ยยาวจนถึงนาทีสุดท้ายของตลาดเลยนะฮะส่วนเรื่องที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะฮะของมาติสเตลเนี่ยมีช่วงประมาณสักตีสี่บ้านเราตอนที่ผมบรรยายลิเวอร์พูลเห็นข่าวนี้มาพอดีเพราะว่ามีโรมาโน่รายงานบอกว่าการย้ายทีมถาวรของมาติสเตลเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาครับเชลซียังคงพูดคุยระหว่างการพูดคุยเนี่ยคือคุยมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมแล้วครับโดยพยายามจะผลักดันดีลนี้ให้เป็นดีลย้ายทีมแบบถาวรนะครับซึ่ง ล่าสุดหลังจากจบเกมบาเยิร์นในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเหมือนเห็นภาพมาติสเตลเนี่ยไปอำลาแฟนบอลบาเยิร์นด้วยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะย้ายแต่เดี๋ยวรอดูครับว่าสุดท้ายเจ้าตัวจะเลือกย้ายไปไหนนะครับส่วนดีลของกานาโชเนี่ยมีอัปเดตเพิ่มเติม Sky Sport บอกว่าเชลซียังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการต่ออเลฮันโดกานาโชโดยมีความรู้สึกว่าพวกเขากำลังรอเวลาที่เหมาะสมสำหรับในดีลดีลนี้นะครับ ส่วน Daily Mail ก็รายงานบอกว่าเชลซีมีงบประมาณพร้อมสำหรับการเสริมทัพหากมีโอกาสที่เหมาะสมและสโมสรก็พร้อมจะรอจังหวะสำหรับดีลของกานาโชซึ่งอาจยืดเยื้อไปจนถึงช่วงท้ายของตลาดนักเตะ ซึ่งข่าวล่าสุดครับตอนช่วงประมาณตีสี่บ้านเราเนี่ยก็โรมาโน่รายงานว่านาโปลีเนี่ยได้แจ้งต่อเอเย่นของอเลฮันโดกานาโชว่าพวกเขายินดีครับที่จะลองเซ็นสัญญากับนักเตะแมนยูเนี่ยอีกครั้งหนึ่งหากว่าแมนยูเนี่ยลดความต้องการของพวกเขาลงก็คือถ้ายอมลดค่าตัวลงพร้อมเจรจานาโปลีก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาเดี๋ยวรอดูครับกานาโชกับมาติสเตลในช่วงท้ายตลาดจะเป็นอย่างไรนะครับขณะเดียวกันนะครับก็ ฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานบอกว่าวิลล่าเนี่ยได้มีการติดต่อเชลซีในช่วงเมื่อวานนี้ครับและจะมีการติดต่ออีกครั้งในวันนี้ ทั้งในดีลของเจาฟิลิกแล้วก็อักเซลดีซาซี่ดีซาซี่เนี่ยมีรายงานว่าต้องการย้ายไปวิลล่าเท่านั้นครับส่วนเจาฟิลิกเนี่ยเขาขึ้นอยู่กับว่าเชลซีจะตัดสินใจอย่างไรเพราะฉะนั้นดีซาซี่ดูไม่พลาดแน่นะฮะส่วนโรมาโน่ก็รายงานเพิ่มเติมหลังจากนั้นครับบอกว่าเชลซียังคงทำงานอย่างหนักในส่วนขาออกของทีมครับด้วยทางวิลล่าเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในดีลของดีซาซี่เป็นข้อเสนอยืมตัวครับที่มีการจ่ายค่ายืมและจะรับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดซึ่งขึ้นอยู่กับเชลซีแล้วนะครับ ขณะเดียวกันนิซ่าคินเซล่าก็พูดประเด็นน่าสงสัยนะครับอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเขาบอกมีการสงสัยว่าเจ้าฟิลิกเนี่ยจะกลับมาหรือไม่ถ้าเชลซีไม่ต้องการขายคอนอร์กาลาเกอร์ในตอนแรกที่เหลือสัญญาไม่ถึงปีด้วยดีลมูลค่าแยกที่สามสิบสี่ล้านปอนด์เนี่ยขณะที่เจ้าฟิลิกย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาด้วยค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์คือพูดง่ายๆว่า คืออาจจะเป็นการเจรจาที่อ่ะเอ็งมาซื้อกาลาเกอร์ไปเดี๋ยวค่าซื้อ เจ้าฟิลิกไปอะไรแบบนี้นะฮะขณะเดียวกัน Talk Sport รายงานว่ามีแหล่งข่าวได้แจ้งกับ Talk Sport มาว่าขณะนี้เจ้าฟิลิกเนี่ยไม่มีความสุขกับเวลาลงเล่นอันน้อยนิดที่เชลซีหลังจากสตาร์ชาวโปรตุเกสรายนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงใน Premier League เพียงแค่สามนัดเท่านั้นนะครับ ขณะเดียวกันข่าวอย่างไซมอนจอห์นสันรายงานว่าภาษากายของเอ็นคุนคูเนี่ยบ่งบอกว่าเขาต้องการย้ายทีมครับแต่เสียงทางฝั่งของเจ้าตัวนักเตะเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะได้ย้ายในตลาดรอบนี้หรือไม่โดยเชลซีตั้งค่าตัวไว้ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ ขณะที่ Daily Mail ก็รายงานบอกว่าจากภายนอกสโมสรเนี่ยดูเหมือนว่าเชลซีต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่ที่ดีกว่าโรเบิร์ตซานเชสครับแต่ภายในสโมสรก็มองว่าพวกเขาได้มองถึงผู้เล่นในตำแหน่งปีก ซ้ายด้วยนะครับเพราะว่าทางมิเคโลมูดริกเนี่ยติดโทษแบนและหากองหน้าตัวเป้าเพื่อแข่งขันกับนิโคลัสแจ็กสัน นอกจากนี้ Daily Mail ก็รายงานว่ามีการคาดการณ์ว่าเบนชิเวลเนี่ยอาจจะต้องอยู่กับเชลซีต่อไปเว้นแต่ว่าจะมีข้อเสนอที่เข้ามาก่อนตลาดจะปิดซึ่งคาดเดาได้ไม่ยากครับดูแล้วไม่น่ามีนะฮะ นอกจากนี้ครับข่าวบรรดาพวกคาซาเดกับชุกบูเมกาอย่างโรมาโนอัปเดตว่าลาซิโอเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าเหนื่อยของคาซาเดได้ขณะนี้การเจรจายังคงดำเนินต่อไปครับนอกจากนี้ยังมีสโมสรอื่นที่ติดต่อเชลซีเกี่ยวกับคาซาเดด้วย นอกจากนี้ครับก็เดลี่เมลก็บอกว่าถ้าเชลซีเนี่ยไม่สามารถหาปีกซ้ายคนใหม่ได้เนี่ยไทริกจอชครับวัยสิบแปดปีจะได้รับโอกาสมากขึ้นในการแสดงศักยภาพใน Premier League นอกจากนี้ก็มี บี บี ซี ครับรายงานว่าโรมันอับราโมวิชเนี่ยอาจจะต้องจ่ายภาษีให้สหราชอาณาจักรสูงถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์ครับนี่ยังไม่จบอีกนะฮะหลังจากได้พยายามหลีกเลี่ยงภาษีจากการลงทุนในกองทุน hedge Fund ล้มเหลวตามหลักฐานที่ บี บี ซี ได้รับมา ส่วนข่าวใหญ่ครับเมื่อวานนี้ครับเอาที่ เป็นข่าวที่ปิดดีลเลยก็มีออนสตีนรายงานเรื่องแมนยูครับที่ เรียกว่ามีข่าวนะฮะอันนี้มีข่าวว่าสนใจมาติสเตลเหมือนกันหากแข้งวัยสิบเก้าปีได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมแบบยืมตัวก่อนตลาดจะปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีอาจจะต้องเบียดกับแมนยูนะในดีลของมาติสเตลที่เหลือเนี่ยนะครับตอนแรกมีรายงานว่า เอ่อเรื่องของจอห์นดูรันครับ กำลังคิดอยู่เอ๊ะจะไปหรือไม่ไปจะมีดีลเกี่ยวกับเชลซีไหมแต่เมื่อวานนี้เชลซีออกมาปฏิเสธล่าสุดครับสุดท้ายกลายเป็นว่าจอห์นดูรันครับไปจบที่ลีกซาอุครับออนสตีนรายงานว่าอัลนาเซอร์ได้บรรลุข้อตกลงค่าตัวนะฮะฟังตัวเลขดีๆนะฮะเจ็ดสิบเจ็ดล้านยูโรครับตีซะเจ็ดสิบล้านปอนด์นะฮะบวกกับโบนัสครับก็จอห์นดูรันตกลงกับอัลนาเซอร์ได้เรียบร้อยแล้วโดยกองหน้ารายนี้เนี่ยจะเข้ารับการตรวจร่างกายในลอนดอนในวันพรุ่งนี้ครับโดยจะเซ็นสัญญากันห้าปีครึ่งนะครับจริงๆจอห์นดูรันเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปเลยนะครับสุดท้ายวิลล่านี่บอกว่า ต้องเก็บคนใดคนหนึ่งไว้นะฮะก็เก็บโอลิวัตกินไว้แล้วก็ขายจอห์นดูรันซึ่งถ้าขายได้ระดับเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยก็ถือว่าโคตรจะคุ้มค่านะครับส่วนข่าวอื่นๆเชลซีปิดท้ายครับมีเล็กๆน้อยๆมาเพิ่มเติมให้ของเชลซีนะครับก็ มีรายงานว่า Queen's Park Rangers เนี่ยได้พยายามยื่นสัญญาในการเซ็นสัญญาคว้าตัวฮาวิเวลไปร่วมทีมซึ่งฮาวิเวลเนี่ยก็ตกลงจะย้ายไปร่วมทีมครับเพราะว่านักเตะจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะก็ทางเชลซีเนี่ยกับ คิว พี อาร์ กำลังพูดคุยถึงโบนัสที่จะเกิดขึ้น เกิดมีการขายในอนาคตอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับอ่ะก็ฮาวิเวลก็สุดท้ายได้ย้ายออกไปจนได้นะครับส่วนข่าวซื้อขายอื่นๆนะครับนอกจากข่าวใหญ่ของจอห์นดูรันครับที่ตกลงไปอัลนาเซอร์แล้วเนี่ย ก็มีเรื่องของอัลฮิลาลครับนี่ยังไม่จบครับพยายามที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัว โรดริโก้ไปร่วมทีมครับก็คือเป็นหนึ่งในเป้าหมายของอัลฮิลาลซึ่งจะไปแทนที่ของเนย์มาร์ซึ่งเนย์มาร์กลับไปเล่นในบราซิลแล้วตอนนี้ทีมจากซาอุก็พยายามจะสอบถามเงื่อนไขครับแต่ว่าคาดการณ์ว่าดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานข่าวจากมาก้าครับบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอยี่สิบห้าล้านยูโรเพื่อคว้าตัวโรดริโกเดปอลไปร่วมทีมครับแต่ว่าโดนแอตเลติโกมาดริดปฏิเสธข้อเสนอนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่านิโก้โควัชครับเตรียมที่จะรับงานคุมทีมดอร์ทมุนด์ครับโดยที่สัญญาจะอยู่ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะฮะส่วนเรื่องการเสริมทัพตอนนี้หลักๆคือน่าจะเป็นเรื่องของกานาโชกับมาติสเตลเป็นหลักเลยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ทำใจไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ